สวัสดีครับผมรัฐรัฐไทย Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับ ฝั่ง Nong Khai เวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอดูขบวน สี่แปดสอง นะครับรถร่วม ระหว่างประเทศนะครับ Thanaleng Nong Khai นะครับ ก็ออกจากสถานีต้นทาง สิบโมงนะตอนนี้ เริ่มปิดทางขึ้นสะพานแล้วนะครับ เดี๋ยวรถไฟก็จะค่อยๆเคลื่อนขบวนมานะครับ ช่วงเช้าก็จะออกประมาณ เจ็ดโมงนะครับ ออกจากสถานีรถไฟอุดร เอ้ยโทษที จากสถานีรถไฟ Nong Khai นะครับ ไป Thanaleng แล้วก็จะกลับมา แล้วก็จะออกทีน่าจะช่วงประมาณสักบ่าย บ่ายสองโมงประมาณนี้ครับ เกือบบ่ายสามโมงนะครับ แล้วเป็นขบวน เอ่อ สี่แปดสาม นะครับ แล้วก็จะกลับประมาณช่วงห้าโมงนะครับ เป็นขบวน สี่แปดสี่ นะ คือแต่ก่อนใช้รถเป็นรถดีเซลรางนะครับ ในการทำขบวนนะ แต่ก่อนมีรถแอร์ด้วยนะ นะครับ ในการทำขบวน แต่ก่อนผมเคยขึ้นมาสำรวจบนสะพานเนี้ย สมัยที่เรา เปลี่ยนนะครับ แนวทางรถไฟเนี่ย เพื่อจะเชื่อมไป Thanaleng เนี่ย เราทำทางรถไฟอ่ะ มาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของสะพานแค่นั้นเองนะ แต่ก่อนทางรถไฟเนี่ย จะมีแค่ครึ่งหนึ่งของสะพาน อ่า หลังจากนั้นก็มีการทำต่อนะ เพราะว่าสถานี Thanaleng เนี่ยก็เพิ่งสร้างมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับ ตอนนี้ ขยายไปที่ สถานีคำสวัสดิ์แล้วนะครับ อนาคตก็จะเปิดเดินรถไปจนถึงสถานีคำสวัสดิ์ แต่สถานีคำสวัสดิ์กับสถานี รถไฟ เวียงจันทร์นะครับ ที่เป็นรถไฟ ลาวจีนนะครับ มาอยู่ไกลกันนะ ประมาณถ้าได้ผมดูใน Google Map ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลได้ เออ ไกลพอสมควรนะ อยู่เลนกลางน้ำโขงเลยนะครับ เดี๋ยวรอขบวน สี่แปดสอง มายาวๆ ช่วงรอขบวนรถไฟมา อันนี้ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นฝั่งลาวนะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาวส่วนใหญ่ทางซ้ายมือ ถ้าใครเคยมาเที่ยวเนาะ ตั้งแต่เชียงคานจนไปถึง อุบลนะ โขงเจียมก็จะเห็นว่าทางฝั่งลาวเนี่ยเขาจะมี ธุรกิจริม โขงอีกธุรกิจหนึ่งที่เห็นแบบ จะเห็นได้แบบเยอะมากเลยก็คือธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องดูดทรายนะ อ่ะ ขบวนรถมาแล้ว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในช่วงท้ายๆนะครับ โอ้ขบวนจะไม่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 เร็วนะ ค่อนข้างที่จะมาเรื่อยๆ เพราะว่าสะพานเนี่ยคือสร้างมานานแล้ว เวลาที่รถเคลื่อนผ่านนี่เขาบนสะพานนี้ก็คือ เอ่อ สะพานจะค่อนข้างสั่นนะครับจะค่อนข้างสั่นนะ ตอนนี้เราใช้น่าจะเป็นฮิตาชิหรือไม่ก็เป็นพวกอัลสตอมหรือ จี เอ นะ พวกนี้ก็จะน้ำหนักกดเพลาอยู่ประมาณ สิบหก ตัน เคยใช้ไอตัว ซี เอส อาร์ นะครับ ตัว ยี่สิบ ตันนะครับก็มากดเพลา ยี่สิบ ตันวิ่งนะ เคยวิ่งผ่านแล้วเคยลากอยู่ ก็น่าจะลากได้ครับ จริงๆสะพานน่าจะรองรับอยู่ แต่ว่าถ้าใช้งานสักพักอ่ะ คือแรงที่มันกระทำต่อสะพานเนาะ เอ่อ ก็คือขบวนมันจะมีความหนักของสินค้านะครับ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ย อาจจะทำให้อายุการใช้งานหรือโครงสร้างของสะพานเนี่ยชำรุดหรือเสียหาย อ่า มันก็จะไม่คุ้ม ก็เลยมาใช้เป็น ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพวกอัลสตอม ฮิตาชิ นะครับ แต่หลังๆมาผมเห็นใช้ฮิตาชินะ เพราะว่าตัวฮิตาชิเนี่ยแรงจะแรงที่สุดละนะครับ ของรถจักรถ้าไม่เทียบกับตัวรถจักรใหม่ๆของเรานะครับ ก็น่าจะลากตู้ได้ประสิทธิภาพมากกว่า ตอนแรกใช้เป็นรถ อาร์ เอช เอ็น นะครับ ก็คือรถดีเซลราง แต่หลังๆมาเรามีการขนสินค้ามากขึ้น ก็ใช้เป็นรถจักรลากนะครับ ก็จะพ่วง เอ่อ ตู้โดยสารกับพ่วงรถสินค้าไปด้วย อ่ะ มาแล้วครับ อ่าครับ มันจะมีช่วงต่อสะพานอยู่ประมาณตรงตรงธงตรงธงชาติไทยอยู่ประมาณบริเวณนี้นะ อ่า พอรถมันเคลื่อนไปถึงช่วงต่อตรงนั้นอ่ะ ตรงตรงที่ผมยืนเนี่ย มันจะไม่สั่นละ อ่า ก็คือมันจะเป็นช่วงต่อสะพาน ก็คือค่อนข้างสั่นนะ เวลารถวิ่งผ่าน อ่า โอเค ปิดสะพานแล้ว ก็อันนี้มีแค่ตู้โดยสารนะ แต่บางรอบก็จะมีตู้สินค้าไปด้วย แล้วก็จะมีรถที่เป็นเฉพาะตู้สินค้าเลย วิ่งต่างหากนะครับ ก็กรณีที่มีตู้สินค้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ การขนส่งเนี่ย รู้สึกว่าจริงๆมันมีข้อมูลในเว็บของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ การขนส่งจากไม่ว่าจะเป็นมาบตาพุดหรือแหลมฉบัง หรือสถานที่ต่างๆเนี่ย ที่จะมาที่อ่าตัวสถานี Nong Khai หรือ Thanaleng เนี่ย ก็จะมีเรทราคานะครับให้ดู แต่ว่าการขนส่งเนี่ยเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเช่าตู้เนี่ย ตู้ แคร่นะครับ แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ของรถไฟเนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาจะคิดค่าเช่าหนึ่งขาก็คือ สมมุติว่าเรามาจาก ขนมาจากมาบตาพุธมาลงที่ อ่า เอาเป็น Thanaleng แล้วกันมาลงที่ Thanaleng เนี่ย ก็จะคิดขาหนึ่งอ่าขาหนึ่งสมมุติว่า สรุปแล้ว ตู้นั้น เจ็ดหมื่นบาทเนี่ยก็จะคิดละเจ็ดหมื่นสมมุตินะครับเจ็ดหมื่น แต่อันนี้ ก็มันจะมี rate อัตราคำนวณอยู่ก็ไปดูกันได้จริงๆมันมีบอกอยู่นะครับแล้วแต่ว่าใช้ตู้ขนาดไหนยังไงด้วยครับแต่ว่าจะคิดผมให้เห็น แบบคิดง่ายๆก็คือหนึ่งขามาสมมุติว่าเจ็ดหมื่นบาทเนี่ยขน สินค้ามาเต็มตู้ประเภทนั้นเลยเจ็ดหมื่นนะครับแล้วขากลับเนี่ยคิดอีกนะครับแต่ว่าจะคิดแบบสองแบบก็คือแบบคือตู้เปล่าอ่าแต่ต้องเสียครับตู้เปล่าคือขนกลับ Thanaleng กลับไปที่ อ่าสมมติมาบตาพุธอย่างเงี้ยที่เรามาต้นทางก็จะเสียแต่ว่าถ้า เราขนกลับด้วยก็จะเสียเพิ่มก็คือเป็น เจ็ดหมื่น บาทเหมือนกันเอ้ยอาจจะถูกกว่า เจ็ดหมื่น บาทก็คือรวมกันมันจะเฉลี่ยถูกกว่าแต่ว่ายังไงก็ต้องเสียค่าขนส่ง เอ่อเสียค่าเช่าตู้ทั้งขาไปและขากลับแต่ขากลับถ้าเราไม่ได้ขนสินค้ากลับ มันก็จะถูกลง แค่นั้นเองนะครับฉะนั้นมันไม่ไม่สามารถ ถ้าได้ดูเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเช่าแบบขาเดียวไปนะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามี มีรถบรรทุกแบบนี้วิ่งเยอะอยู่ เยอะเลยรถรถเนี่ยโอ้โหรถบรรทุกสินค้าอย่างเงี้ยวิ่งเลย คือบางส่วนเนี่ยเขาก็ขนด้วยรถไฟนะเพราะว่า ข้ามไปเลยไม่ต้องขนลงที่เอ่อย่านซีวายที่เอ่อ หนองคายแล้วก็ นาทานะครับก็คือลง เอ้ยอ่าไม่ต้องลงที่หนองคายและนาทาก็คือข้ามไปฝั่งลาวเลยแต่ว่าหนึ่งก็ต้องเสีย ค่าขนส่งนะครับทั้งขาไปและขากลับขากลับจะเป็นตู้เปล่าหรือ เอ่อจะเป็น ขนสินค้ากลับไปด้วยก็เสียตามอัตราด้วยนะครับประมาณนี้ สองก็คือถ้าข้ามตัวสะพานตรงนี้น่ะคือมันเป็นสะพานร่วมระหว่าง รถยนต์กับรถไฟด้วยนะครับอืมฉะนั้นมันต้องมีการปิดสะพานอะไรต่างๆอ่ะมันมีค่าธรรมเนียมในการใช้สะพานด้วยนะครับก็จะเป็นสองต่อบางส่วนเขาก็เลยจะขนมาลงที่ เอ่อ นาทานะครับหรืออาจจะมาลงที่หนองคายนะครับแล้วก็จะ ให้อ่า ลงนะครับที่บริเวณย่านสินค้าตรงนั้นนะครับแล้วก็เอารถบรรทุกไปขนมานะครับเพราะว่าขนถ้าถ้าขนมารถไฟเนี่ยไปลงที่ Thanaleng มันก็ต้องมีค่าระวางตรงนู้นอีกใช่ไหมมีทั้งค่าขนส่งไปกับค่าสะพานแล้วก็มีเรื่องของ เอ่อค่าขนส่งค่าระวางที่เอ่ออาจจะเป็นที่ ท่าบก Thanaleng อีกนะครับอืม ฉะนั้นเขาก็อาจจะลงที่หนองคายนะครับแล้วก็ เอาเปลี่ยนถ่ายมาใส่กับรถยนต์นะลาก ตู้คอนเทนเนอร์เอานะครับ โดยที่ไม่ไม่ได้ไปใช้ตรงย่านสินค้าตรง Thanaleng นะครับ อาจจะไปบริเวณที่เป็นบริษัทของเขาเลยโดยตรงอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีที่เขาไม่ได้ใช้ตู้คอนเทนเนอร์เยอะอาจจะแบบ สองสามตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาขนมากับรถไฟนะครับ ก็ยังยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เนาะเพราะว่าด้วยตัวเงื่อนไขของเรื่องของสะพานด้วยนะครับ ผมว่ามันเป็นข้อจำกัด เขาก็เลยมองเรื่องความคุ้มค่าเนาะถ้าขนเยอะๆแบบเหมือน ขอขนทุเรียนหรือขนสินค้าแบบ หนึ่งขบวนเลยอะครับ อ่าอันนี้คุ้มผมว่านะ คือข้ามไปลาวเลยลง Thanaleng อะคุ้ม แต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่กี่ตู้อะไม่ค่อยคุ้ม ในอนาคตเราเลยคือจะมีแผนสร้างสะพานนะนะครับ สะพานจะอยู่ เนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือของผมตอนนี้คือ ถ้าเรายืน จากฝั่งไทยไปทางฝั่งลาวก็จะอยู่ขวามือนะก็สร้างไปตรงนี้ ไปบริเวณด้านหน้านี้ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยทางรถไฟเนี่ย จะไปที่สถานี Thanaleng แต่ว่าจะมีทางขวามือตรงตรงทงไปอย่างเงี้ย มันจะมี สถานี รถไฟ เอ่อที่เป็นของรถไฟความเร็วสูง จริงๆ ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยไม่ได้สุดที่เวียงจันทร์นะครับ จะมีทางรถไฟต่อมาอีกนะครับ แล้วก็จะมีเท่าที่ผมดูในข้อมูลนะเขาจะมี ผ่านจากสถานีเวียงจันทร์มาเขาจะมีโรง โรงอะไรอ่ะ ภาษาลาวเขาเรียกว่าซ่อมแปลงรถจักรอะไรอย่างเงี้ยรถรถรถไฟนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ก็คือน่าจะเป็นโลเป็นเป็นถ้าบ้านเราก็จะเหมือนโรงซ่อมบำรุงรถจักรนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสถานีเวียงจันทร์ใต้นะครับ เป็นเวียงจันทร์ใต้ แล้วก็จะมาเหมือนเป็นโรง โรงเก็บรถจักรนะครับ โรงเก็บรถจักร อ่าแล้วก็น่าจะเป็นย่านย่าน ย่านของตู้รถ สินค้ารถอะไรต่างๆ ที่เขาจะมาจอดอยู่ในย่านตรงนี้ด้วยคือ เลยจากเวียงจันทร์มานิดหนึ่งก็จะคล้ายๆกับ โรงจัดบางซื่อแต่ก่อนที่เรายังไม่สร้างสถานีกลางบางซื่อพอไปถึงกรุงเทพแล้วก็จะเหมือนกับเอารถขบวนเนี่ยเอามาจอดไว้อีกที่หนึ่งนะ ระหว่างสถานีเวียงจันทร์ใต้กับตรงโรงเก็บรถจักรเนี่ยมันจะมีทางแยกออกมานะครับ เพื่อจะมาคลังสินค้า อ่าท่าท่าบก Thanaleng นะครับ Thanaleng ก็เป็นรางหนึ่งสี่สามห้าเมตรนะครับ สมัยก่อนยังไม่ได้สร้างนะ ยังไม่ได้สร้างมาจะสร้างมาตรงท่าบก Thanaleng เสร็จ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรางขนาดหนึ่งสี่สามห้าเมตร อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรางจากฝั่งไทยนี่แหละครับ ที่เชื่อมไปนะครับ เป็นรางขนาดหนึ่งเมตร เวลาที่เขาจะเปลี่ยนถ่ายสินค้าคือยกตู้คอนเทนเนอร์ นะครับ ออกจากแคร่ของรถไฟนะครับ ลงไว้แล้วก็เอามาย้ายขึ้นอีกขบวนหนึ่งเป็นการเปลี่ยนถ่ายตู้สินค้านะครับ คือไม่ได้ลากมาเลยนะครับ คือต้องยกขึ้นยกลง นะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ เปลี่ยน มาใส่แคร่ ของรถไฟซึ่งมันออกแบบให้ใช้ด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ แต่ทางรถไฟที่เป็นไปทางสถานีคำสวัสดิ์เนี่ยคือ พอไปถึง Thanaleng นะครับ เลยไปนิดนึงก็จะเป็น คลังสินค้านะครับท่าบก Thanaleng นะครับก็ตรงเลยไปอีกนิดนึงก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไปสถานีคำสวัสดิ์ประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้เชื่อมกับทางรถไฟ สถานีรถไฟเวียงจันทร์อยู่ไกลพอสมควรนะแต่ถ้าเอาจริงๆเชื่อมเนี่ยจริงๆจุดเชื่อมเนี่ยจะอยู่ประมาณท่าท่า ท่าบก Thanaleng ตรงนี้มันจะมีรางเชื่อมระหว่าง หนึ่งจุด หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรเอ้ย หนึ่งจุด สี่สามห้า เมตรใช่ถูกต้องครับก็จะ เป็นการขนถ่ายสินค้ากันในอนาคตก็จะสร้างสะพานตรงนี้ไปเนาะผมว่าน่าจะไปเชื่อมทาง ถ้าจะเอาเชื่อมผมว่าก็น่าจะไปเชื่อมตรง เอ่อทางที่เขาสร้างมาถึงสถานีเอ่อ เวียงจันทน์ใต้นะครับประมาณนั้นเนาะคือทางรถไฟหนึ่งจุดสี่สามห้าเมตรสะพานใหม่ก็เราจะไปเชื่อมที่ตัวเวียงจันทน์ใต้เลยผมว่าน่าจะเป็นสถานีทางเวียงจันทน์ใต้เลยจะไม่ได้มาเชื่อมกับ สถานีรถไฟ Thanaleng นะครับเพราะว่ามันมีรางหนึ่งจุดสี่สามห้าเมตรแล้วน่าจะเชื่อมตรงนั้นเลยมันจะอยู่ประมาณ โซนโซนขวามือนะครับของ ตัวสะพานนี้แหละครับสำหรับทางรถไฟ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรนะครับ ถ้าเราเชื่อมนะครับจริงๆอ่ะอยากให้เรารีบสร้างเชื่อมเพราะว่า โอกาสที่ ตู้สินค้าที่มาจากฝั่งลาวเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายหรือขึ้นรถยนต์เนี่ยขึ้นมาทางรถไฟเนี่ยไปลงที่ย่านสินค้านาทาหรือหนองคายจะง่ายขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับคืออยากให้สร้างก่อนนะครับมันไม่ต้องรอเฟส คือถ้าถามผมไม่ต้องรอเฟสอ่ะ ที่จะสร้างต่อจากนครราชสีมามาถึงหนองคายนะจริงๆเราสามารถสร้างไปถึงนาทาก่อนเพื่อให้เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นท่าบกก่อนได้นะครับไม่ อาจจะไม่ต้องรออีกหลายหลายปีอ่ะผมว่าวันนั้นมันน่าจะช้าไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่แผนของเขาแล้วกันนะครับว่าจะสร้างยังไงนะครับสะพานก็เท่าที่ทราบคือจะสร้างเป็นทางรถไฟขนาดหนึ่งเมตรจำนวน สองทางนะครับแล้วก็ทาง ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรนะครับซึ่งเป็น ทางรถไฟ ขนาดราง standard gauge เนี่ยนะครับหรือเชื่อมรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็สองทาง แต่ก็มีทางรถยนต์ที่จะ เหมือนสร้างใส่เข้าไปด้วยนะในแบบนะครับมีมันมีมันมีหลายแบบเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะมีแต่รางรถไฟอย่างเดียว แล้วมีถนนด้วยหรือเปล่านะครับอาจจะทำเป็นสองชั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับประมาณนี้ ก็ยังอีกนานอ่ะโอเคกลับมาก่อนที่รถไฟจะมาเนาะผมพูดถึงเอ่อ ฝั่งลาวเนาะส่วนใหญ่เขาจะมีมีหาดอ่าจะมีหาดแล้วก็มีเกาะ เกาะนะครับถ้าใครสังเกตว่าเกาะส่วนใหญ่จะเป็นของลาว ซะส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยจะมีสักประมาณสัก ไม่เยอะอะถ้าผมจำได้ประมาณแปดเกาะนะที่เป็นของไทยนะครับ อ่าแล้วทำไมฝั่งลาวถึงมีชายหาดเยอะกว่าแล้วก็ทำไมเกาะส่วนใหญ่ถึงเป็นของฝั่งลาวต้องย้อนกลับไปถึง สมัยตอนที่เราทำสัญญากับฝรั่งเศสจริงๆอ่ะสัญญามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเนี่ย มันก็มีหลายแบบจน ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือฉบับล่าสุดคือเรายึดแนวเขตแดนตามร่องน้ำลึกครับ คือร่องน้ำลึก คือฝั่งไหนที่เป็นส่วนที่ลึกที่สุดจะนับเป็น จากร่องตรงนั้นเป็นฝั่งไทยครับ ถ้าตามที่ผมจำไม่ผิดก็คืออยู่ประมาณนี้นะ ถ้าตามแมปนะ ถ้าเราไปดูนะ จะอยู่ประมาณนี้ร่องน้ำลึก ก็อยู่ฝั่งไทย ฉะนั้นขวามือเนี่ยจะอยู่ฝั่งเนี่ยขวามือไปเนี่ยจะอยู่เป็นของฝั่งลาว เยอะ เยอะกว่า ถ้าใครไปดูใน Google Map เห็นเส้นแบ่งเขตอะจะเห็นว่าอยู่ฝั่งลาวจะค่อนข้างเยอะ หรือว่าตรงไหนที่มันเป็นเหมือนเกาะ หรือมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับ เป็นดอนหรือเป็นหาดเนี่ยจะอยู่ฝั่งลาวเยอะ เพราะเราแบ่งตามร่องน้ำลึกนะครับ อันแรกก่อนร่องน้ำลึก ถ้าร่องน้ำลึกอยู่ฝั่งไหน สมมุติว่าร่องน้ำลึกมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทย ฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาว เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าร่องน้ำลึกอยู่ตรงนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทย ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งลาว แต่ถ้ามีสองร่องนะครับ ถ้ามีสองร่อง นับร่องที่มันอยู่ฝั่งไทย ร่องคืออะไร ร่องน้ำคือพื้นน้ำอ่ะข้างล่างนะครับ ที่เป็นพื้นอ่ะ พื้นดินนะครับ คิดง่ายๆมันไม่เหมือนถนนนะที่มันเรียบๆ มันจะเป็นเหมือนเราเคยดูแบบ ขับรถขึ้นเนินไหมครับ ขับขึ้นแล้วขับลง ขับขึ้นแล้วขับลงอ่ะ เออ ประมาณนั้นหรือ รถวิบากอ่ะ ที่เขาขี่กันอ่ะ ที่มันเป็นเหมือนขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะครับ เขาจะนับร่องที่อยู่ใกล้ที่สุด สมมุติว่า ตรงแม่น้ำโขงตรงเนี้ยครับ ถ้าลงไปในพื้นเนี่ย พื้นไม่เรียบใช่ไหมครับ แล้วมันมีดอน คือมี มีเอ่อเกาะตรงกลาง ขึ้น ขึ้นมาตรงเนี้ยหนึ่งเกาะ มันจะมีสองร่อง คือร่องนี้ร่องน้ำนั้นตรงนั้นเนาะ ที่มันเป็นร่องที่น้ำมันลึกไป เขาจะนับร่องนี้ อ่า เขาจะนับร่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งไทย นั่นแหละทำให้ไทยเนี่ย มีพื้นที่ที่เป็นเกาะ ก็จะเป็นของลาวซะส่วนใหญ่ อ่า เข้าใจไหมครับ ต่อให้ร่องน้ำลึก จะอยู่ฝั่งนู้น แต่ถ้ามีสองร่อง แล้วร่องเนี้ยมันติดฝั่งไทย ตรงที่เป็นเกาะที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ตรงที่มันเป็นเนินเนินสูงๆ เวลาน้ำมันลดอ่ะ มันก็จะเป็นเกาะ ส่วนใหญ่จะเป็นของฝั่งลาวครับ จะไม่ใช่ของฝั่งไทย อ่า นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่ ทำไมฝั่งไทยเนี่ย มีเกาะน้อยกว่าฝั่งลาวนะ มีพื้นที่หาดน้อยกว่าฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ทำไมส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยว หลาย ๆ ที่อ่ะที่มันติดริมโขงอ่ะจะเห็นว่าฝั่งลาวเขามีธุรกิจแบบเหมือนดูดทราย ถ้าผมจำไม่ผิดผมไปเชียงคานไปสกายวอล์กเนี่ยมองไปเนี่ย ตรง ตรงฝั่งเขาก็จะเป็นแขวงชัยยะเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะมีธุรกิจดูดทราย ของเราก็มีนะ แต่เป็นจะเป็นการแบบดูดจาก ตลิ่งอะครับ อ่า มันจะไม่เหมือนของเขาของเขาจะง่าย บางบางทีก็คือรถบรรทุกเนี่ย ขึ้นมาขนตามชายหาดเลย ประมาณนี้ ส่วนเสาตรงนู้นก็คือเป็นเสาไฟ เสาไฟนะ คือเราซื้อไฟ จากฝั่งลาวมาใช้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีเขื่อนชื่อหนึ่งคือเขื่อนน้ำงึมครับ ของฝั่งลาว จริง ๆ เราก็ไปร่วมสร้างให้นานแล้วครับ ผมจำปีพศไม่ได้แต่นานแล้ว น่าจะเป็นเขื่อนแรก ๆของลาวแบบไทยก็ไปร่วม ร่วมร่วมลงทุนร่วมสร้างด้วยนะ น่าจะมีสหรัฐด้วยนี่แหละครับ สร้างแล้วก็ ไฟที่ เอ่อทางฝั่งลาวผลิตออกมาแล้วก็ ส่วนเหลือไทยก็ซื้อมาใช้นะครับ เอ่อจากข้อมูลที่ผมเคยศึกษาเนี่ยเล่าว่า ไฟ ช่วงที่เราช่วงที่ลาวเนี่ยเขามี มีมีเหตุการณ์ทางการเมืองเนาะน่าจะเป็นช่วง ที่สมัยนั้นเขายังเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรสงครามภายในเนาะอ่าฝั่งคอมมิวนิสต์แล้วก็ฝั่งประชาธิปไตยนะครับ รบกันสมัยนั้นแล้วก็ก็มีสงครามลับในลาวอะไรต่างๆเนี่ย ลาวช่วงหนึ่งก็ปิดประเทศนะครับแล้วก็ อย่างที่รู้ๆกันเนาะตอนนี้ก็น่าจะเปิดเผยกันแล้วไทยก็เคย ส่งทหารไปร่วมรบในลาวนะครับ ก็อาจจะทำให้เรามีข้อขัดแย้งกับฝั่งลาวตั้งแต่สมัยนั้นนะครับคือไม่ถูกกัน มีคนสมัยก่อนนี่เล่าให้ฟังว่า บางส่วนของ ฝั่งลาวเนี่ยถึงขนาดเอารถ ถังเนี่ยมาจอดริมฝั่ง มองเห็นกันได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้ก็มีการปิด เอ่อ ประเทศไปช่วงระยะหนึ่งแต่ว่า ไฟฟ้านะครับ ไม่เคย ไม่ระงับไม่เคยแบบว่าไม่ส่งให้ไทยนะส่งให้ไทยตลอดนะครับส่งให้ไทยตลอดช่วงช่วงสมัยนั้นนะครับก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมศึกษามาว่าไทยเราไปเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยสมัยนู้นนะครับสมัยที่ลาวยัง ไม่ได้ เปลี่ยนเปลี่ยนระบบการปกครองอะนะนะครับ แล้วเราก็ซื้อไฟเขามาใช้หลังจากที่เรามีปัญหากันเรื่องสงคราม เอ่อรับในลาวแล้วก็ เรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ เราก็ส่งไฟให้ไทยอยู่ตลอดนะครับไทยก็ซื้อไฟจากฝั่งลาวมาใช้ตลอดไม่ได้มีการระงับแต่ว่า อาจจะปิดประเทศไม่ให้มีการ ข้ามไปหาหากันนะครับในช่วงหนึ่งนะครับประมาณนี้ แต่ตอนนี้คือเราก็ กลับมาเป็น ธุรกิจร่วมกันทางรถไฟที่เราสร้างไปที่คำสวัสดิ์เนี่ยไทยก็เป็นผู้ ออกทุนให้กับทางฝั่งลาวกู้ยืมด้วยนะครับส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่เราจะทำเนาะเพื่อว่าจะเป็นการขยาย เพื่อไปเชื่อมกับเพื่อนบ้านตอนนี้เราก็เชื่อมมาเลเซียนะครับจริงๆไปถึงสิงคโปร์ได้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีกัมพูชาแล้วตอนนี้กัมพูชาก็มี ซื้อรถคิฮะนะ เอ่อมาจากทางญี่ปุ่นส่วนหนึ่งเราก็ได้บริจาคมาด้วยนะครับ จะรุ่นใกล้ๆเคียงกันนะครับแล้วก็ มีการว่าจ้าง บุคลากรคนไทยนะครับไปช่วย ในการซ่อมบำรุงให้เพื่อมาใช้ได้ นะครับ รางส่วนหนึ่งไทยก็บริจาคไปให้กับทาง ฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับประมาณนี้ คืออยากให้มองนะครับว่าเราได้ประโยชน์นะครับ เราได้ประโยชน์ผมจำไม่ได้มันมีโครงการสร้างสะพานหรือทางอะไรสักอย่างที่ฝั่งกัมพูชาก็จ้างบริษัทไทยนี่แหละ ไป สร้างให้เขานะเหมือนเป็นทางอะไรสักอย่างอ่ะสะพานอะไรเป็นโครงการระดับใหญ่ของกัมพูชาอยู่ผมกำลังจะพูดถึงว่า มันเป็นโอกาสที่ทำให้ธุรกิจนะครับ หรือวิศวกรนะครับ หรือแรงงานของเราเนี่ย ได้มีรายได้เข้าสู่ประเทศนะ คือเรามีทักษะมีความรู้แล้ว วันหนึ่งเราก็ต้อง อ่าไปรับจ้างนะครับ นอกจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย การที่เราสร้างทางรถไฟหนึ่งเมตรเนี่ย สมมุติว่าถ้าทางฝั่งลาวเนี่ยต่อขยายจากฝั่งเวียงจันทร์ไปถึงหลวงพระบางได้ โดยใช้รางขนาดหนึ่งเมตรเนี่ย โอเคอะส่วนหนึ่งผมว่าก็ต้อง ก็ต้องขอความร่วมมือจากฝั่งไทยเป็นช่วยในการสร้าง เหมือนกับตอนที่จีนมาลงทุนในลาวรถไฟลาวจีนเนาะที่จีนก็ต้องมาสร้าง เหมือนกันกับรถที่ เราบริจาคให้เขมรบางคนไปบริจาคให้เขาทำไมส่วนตัวผมก็คือก็เสียดายนะ แต่ว่า ส่วนหนึ่งเขาก็ต้องมา จ้าง หรือขนสินค้ามาซื้อสินค้าจากประเทศไทย จ้างแรงงานของคนไทย นะครับ หรือเอามาซ่อมบำรุงก็เกิดรายได้นะครับ เข้าประเทศ เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง เอ่อ เพิ่มนะครับ ช่องทางในการผลิตหรือจัดจำหน่ายนะ เพื่อจะเป็นศูนย์กลาง วันหนึ่งเราอาจจะสร้างรถจักรได้เองนะครับ วันนี้เราเริ่มสร้างตู้โดยสารได้แล้ว นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็น เอ่อ รถที่แบบยังไม่ได้เป็นรถทั่วไป รถตู้โดยสาร นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราสร้างได้ทั้งตู้โดยสาร รถไฟแล้ว แล้วเรามีทางหนึ่งหนึ่งเมตรเนี่ยเชื่อมเพื่อนบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านเราก็ใช้กันหนึ่งเมตรอยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะมาซื้อกับเราก็ได้นะครับเนาะหรืออาจจะส่งมาซ่อมบำรุงกับเราก็ได้ ยกตัวอย่างให้เห็นเหมือนของชัยเสรี ที่เขาขายรถเอ่ออะไรอะ First Win นะครับ ไปทางมาเลเซีย อินโดนีเซีย นะครับ เนี่ยผมอยากให้รถไฟไทยเนี่ย หรืออะไรต่างๆ เนี่ยก็ไปถึงทางฝั่งของลาวด้วยเหมือนกันนะ ที่เขาจะเฮ้ยฝั่งลาวกัมพูชา หรือแม้กระทั่งอนาคตที่เราจะมีการสร้างทางรถไฟเชื่อมเนาะเป็น East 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 West เนี่ยครับ เชื่อมตะวันออกตะวันตกนะ ไปที่ถ้าผมจำไม่ผิดคือแม่สอดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เชื่อมมาที่ปากน้ำโพปากน้ำโพเชื่อมมาทางชัยภูมินะครับชัยภูมิเชื่อมมาที่เอ่อ อ่าจตุรัสพันไผ่อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ ต่อไปที่เอ่อทางใหม่ที่เราจะสร้างไปนครพนมไปที่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดแยกออกไปทาง เอ่อศรีสะเกษอุบลอย่างเงี้ย เพื่อจะออกทาง เอ่อ ฝั่งกัมพูชานะครับ หรือฝั่งลาวใต้อย่างเงี้ยในอนาคต อ่าประมาณนี้ เราก็จะเป็นศูนย์ศูนย์กลางเลยนะ สมมติว่าวันนี้เราผลิตรถจักรได้เอง หรือ เขาซื้อมาแล้วหนึ่งเมตรเนี่ยซื้อจากญี่ปุ่นหรือซื้อจากที่อื่นมา เขาก็จะสามารถส่งมาซ่อมที่ประเทศไทยได้ หรือคนไทยก็จะไปซ่อมด้วยกันได้นะครับ ประมาณนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันเป็นสิ่งที่ดีผมว่า เราได้ผลประโยชน์มากกว่านะครับ ผลประโยชน์มากกว่าเสียผลประโยชน์ ฉะนั้นการที่เราไปลงทุนหรือเราบริจาคให้เพื่อนบ้านมันมีจุดประสงค์ของเขาอยู่นะครับ เรื่องของการรถไฟก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูล วันนี้ก็แวะมาถ่าย ขบวนสี่แปดสองครับ แล้วก็ เล่าเรื่องข้อมูล เกี่ยวกับร่องน้ำลึกแล้วก็เรื่องของไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสนะ ในอนาคตที่เราจะ เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะโครงข่ายทางรถไฟนะครับ ไม่ใช่เพราะ ภายในประเทศนะครับ ที่เราจะเชื่อมไปที่ เอ่อ ฝั่ง มุกดาหารนครพนม ยังมีทาง เชียงของนะครับ ทางเชียงรายนะครับ ที่เราจะเชื่อมไป อนาคตก็จะมีทาง แม่สอด อ่าครับ ที่กำลังศึกษากันอยู่ อ่า หรือจะเป็น แลนบิดนะครับ ของโครงการของรัฐบาลชุดนี้เนาะเรื่องแลนบิด อ่า เชื่อม อ่าวไทยกับทะเลอันดามันในการขนถ่ายสินค้านะครับ อืม ก็ถ้าเราทำได้เนี่ย สินค้านะครับ ไม่ว่าจากจากทางลาวนะครับ จะลงใต้ไปสู่มาเลเซียก็ต้องผ่านไทย หรือจากพม่าไปกัมพูชาก็ต้องผ่านไทย นะครับ หรือมาลงท่าเรือ เอ่อที่มาบตาพุดอย่างเงี้ยก็มาผ่านทางไทย หรือมาที่ ท่าน้ำลึกที่จะสร้างที่ศึกษากันที่ระนองอย่างเงี้ยก็ มาทางใต้นะครับ ก็อาจจะขึ้นเหนือไปที่พม่านะครับ หรือ อาจจะมาออกอีสานทางหนองคายนะครับ หรือถ้าจะไปออกที่ ฝั่งลาวใต้นะครับ ที่นครพนมนะครับ หรือจะไปออกกัมพูชาเราได้หมด ฉะนั้นเราถือว่าเป็นประเทศจุดศูนย์กลางนะครับ การทำระบบรางจริง ๆ นะครับ ลอง ไปลองศึกษาดูนะครับ ผมว่ามันได้เปรียบนะ การที่เราทำเชื่อมกับเพื่อนบ้านอยู่ก็ <laughs> อย่าเพิ่งไป เอ่อรังเกียจเขาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจำเป็นที่ต้องทำเราจำเป็นที่ต้องลงทุนนะครับ เพื่อให้เราเป็นศูนย์กลางการคมนาคมแล้วก็ขนถ่ายสินค้านะครับ เพราะถ้าเราทำตรงนี้ได้รับรอง ผมบอกเลยว่า เราจะทำให้ จี ดี พี ของประเทศเราสูงขึ้นนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของตัวใครอยากจะมาเยี่ยมชมสะพานก็มาได้นะครับ เปิดประมาณเก้าโมงเช้านะถึงประมาณสักหกโมงเย็นประมาณนี้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ มาเยี่ยมชมได้ทางขึ้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่บริเวณแถวๆเอ่อ ก็เรียกว่า กรม ทางหลวงอะไรเนี่ยครับหนองคายนะครับ ประมาณนี้เดินเข้ามาได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ โอเค วันนี้ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ